ถุงแก้วใส เอามาใส่พระ ใส่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อย่างหยาบๆก็คือแบบใช้แม็กติด พระก็อยู่ในสภาพดีแต่ไม่สวย เอามาทำใหม่ โดยการ แรกๆก็ทำอย่างนี้เนี่ยได้ ได้ ก็หนีบ หนีบให้แน่น กด กด ต้องมีการกดให้เรียบ พอกดเรียบแล้วก็ตัด ตัดนะ เวลากดมันต้องแน่นด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไหลออกไป ตัดอย่าตัดให้ติด อย่าตัดให้ติดมาก ตัดแบบอย่างนี้ แล้วใช้ไฟแช็ก ไฟแช็ก ลน ลน เขาไม่ได้เรียกว่าเผา เขาแค่ลนลน ลน ลน เรียบ เรียบ อันนี้เรียบ หนีบให้แน่นนะ เรียบ นี่ ก็ได้อย่างนี้ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งก็คือ ให้บีบให้เล็กอีกหน่อย ก็โดย นี่ อีกทีทำอีกทีได้ แต่ไอตัวหนีบเนี่ยนะ มัน มันไม่สนิท จะใช้อย่างนี้ก็ได้ กล่อง กล่อง กล่องใส่พระนี่แหละ ดูสิ ดีไหม เนี่ย หนีบ คือถ้าหนีบไม่แน่นนะ มันก็อ้า ปิดไม่สนิท ต้องหนีบให้แน่น หนีบให้แน่นไว้ มันเกินไปก็ตัด ตัด ตัด แล้วก็ลน ไฟแช็กลน เนี่ย เนี่ย พอ พอหนีบไม่แน่น มัน พอตัดปุ๊บ มันจะหลวมเข้าไปอีก ลน อันนี้ก็เรียกลน ลน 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 แล้วก็หนีบให้ดี นี่ มันก็จะเรียบได้ ทำให้สวยๆหน่อย มันจะได้ดูน่าซื้อ ของมันก็ต้องแต่ง อันนี้ยังไม่ค่อยสวย เราก็ตัดซะ ตัดไอ้ที่มันยื่นยื่น ยื่นยื่นมาตัดให้มันเรียบ อ่า นี่ ก็ใช้ได้ วางที่จะจำหน่ายต่อไป